ไปคุยไปสิไปคุยใส่พ่อใหญ่หม่องอยู่บ่เจอแล้วน่ะ ไปมื้อนั้นก็เห็นแต่เมียเราเดี๋ยวสิไปเบิ่ง
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right.
เขาอยู่เล่นอยู่
เพิ่นอยู่เล่นอยู่
เบาดี
ดีกว่าไปซื้อใหม่
อาจารย์สัญชาติเราอยู่เล่นอยู่
He said give to him to play with the yard. อาจารย์มาถุยอาจารย์เดี๋ยวก็เจ็บหลังเด้อนั่น
Very strong.
Very strong พ่อใหญ่จอนว่า very strong.
ลงได้มันดีบ่ล่ะ
โอ้ย อาจารย์ตู้แตกเด้อนั่น
Keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicit?
<laughs> อาจารย์ฝุ่นติดอีกแล้ว
There's no air left to breathe. I'm drowning.
อย่าตายเจ้าของบ้านขี้หายแฮง
Circling
ส่งรูปให้แน่เด้ออาจารย์ส่งรูปให้แน่
I need to
บ่ได้ถ่ายรูปเลยถ่ายแต่วิดีโอ
It's just so hard to let it go.
จ้ะ
Shine a light I can see.
ชำนาญในการโหลดค่ะอาจารย์นี่ สุดยอดเลย
Something I can't
ฮะ
หน่อย
forget.
กิ๊กถ่าย
My heart won't let
ของอาจารย์จะกิก
256บ่
But you
โอ้ แค่ 32กิก
keep on
ว้ายมันก็เบิดแล้วตัวนั้น
<laughs> น้อง65
64บ่พอ
64 64
ต้องเอา256เลย
ติ
มักท้ายน่ะ
ต้องไปซื้อใหม่เนาะ
ซื้อไหมโอ้ยมักหลายสุดกับโปร
อัน
เอาแอร์ก็ได้เอาแอร์
อันมันโดนแล้วนี่6 ปีแล้วเนี่ย
ว้าย6 ปี
อันเก่าเดี๋ยวจะไปซื้อใหม่มันแตกละมันแตกเลยนี่หนักหน้าแตกเลย
iPad Air นั่นน่ะ
Keep on forgiving.
256
iPad 700
จักกิก
256
โอ้
อัน ถ่ายวิดีโอใส่
ภาพคนชัดแม่นบ่ ไปซื้อกล่องดีกว่ากัน700
เอา
ซื้อกล่องดีกว่า
นี่อันก็ได้ใช่
หึ
ไอโฟน
iPhone อีหยังนั่น
12
ปื้อคือทันสมัยแท้
อุ้ย
อาจารย์ทันสมัย iPhone 12โยมยังใส่
เอา 12
iPhone 7อยู่เนี่ย
มัน
ดีบ่ iPhone 12
เว้ย ของว่ามันก็ดีก็ไม่แล้วก็ได้
ตี พ่อใหญ่จอดเราสิไปเอาอยู่
มักถ่ายทอดสดสิมักไอ้หยัง
ตี
เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังอ่ะเอาตัวไม้อะ
เอาเดี๋ยวไปเอามันเก่าแล้ว
เอา12ธรรมดา
See you in Tampa, yeah. See you in Tampa.
Good, good, good. All right.
โอเค นี่ค่ะ ก็ ของถวายอาจารย์นะคะ โอเค อาจารย์ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆ
โอ้มัดของมาทันแล้ว
มันของมาท่านแล้วอยู่ ขับรถดีๆเด้อจ้าเด้อ สาธุ สาธุ อนุโมทนา สาธุ สาธุ ขับรถดีๆเด้อจ้าเด้อ อันสิให้เบิ่งทางให้อยู่บ่นี่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังติ
ได้อยู่ อันนั้น ย้อนเราไว้กระจกบ่ดี บ่ได้เลี้ยวเบิ่ง
อันเอาน็อตให้อาจารย์ไปเด้อจะเพิ่นเอาไว้ใส่บุนี่
ใส่อันนั้นไว้
บ่มีอันน็อตตูดแหม ยัดใส่มือเพิ่นอยู่เด้เพิ่นเอาไว้ใส่บุนี่ ก็แล้วแต่เราเด้อ <laughs> ยัดใส่มือให้ไปเรียบร้อยแล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับรถปลอดภัยจ้า อนุโมทนาสาธุสาธุจ้า เพิ่นน่ะโอ้ยมีบุญได้ไปอยู่วัดเนี่ย บุญหลายเด้เนี่ย ก็นี่ค่ะ ก็เอาพวก โต๊ะโซตู้โซแล้วก็ พวกเตียงนะคะ ถวายพระอาจารย์ไปถวายวัดนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญสาธุบุญด้วยกันด้วยจ้าเด้อสาธุสาธุนำกันด้วยจ้า อาจารย์ก็กำลังจะกลับบ้าน
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I completely betrayed?
โอเคเป็นเด็กรับรถแบบรับรถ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 
There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me.
Running. I need to find, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that
อาจารย์ลวงมานี่เด้อ
I
ลวงมานี่โลด
of this rage,
ลวงมานี่เด้ออาจารย์
complicitly betrayed.
Good job, good job, good job, good job.
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh,
มันต่ำแฮงอาจารย์
that I'm afraid.
มันต่ำแฮง มันต่ำแฮง
Complicitly betrayed.
เมื่อกี้มีปัญหานิดหน่อยเพราะว่ารถมันเตี้ยมันเลยขึ้นถนนบ่ได้ เห็นไหมเจออีกแล้วนะรถมันเตี้ย ขึ้นถนนไม่ได้
To fight, to fight.
You found it? มาแล้ว สุดยอด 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 บาย ขับรถดีๆนะคะ
Take care.
Take care. ก็นี่ค่ะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ อนุโมทนาสาธุสาธุบุญด้วยกันนะคะ ก็นี่ค่ะ ก็เอามาฝากกันนะคะ Daddy, give me the key, please. I'm gonna go get my car. เดี๋ยวต้อง
Nice catch.
I know. เดี๋ยวต้องไปเอาลูกสาวกลับมาบ้านก่อน ลูกสาวไปจอดไว้คนข้างบ้าน พรุ่งนี้คือมื้ออื่นนี่พี่น้อง ทางไอ้พวกนายหน้าเขาจะมาถ่ายรูปนะคะ แล้วก็เนี่ยก็จัดแจงขนของออกนะคะ โอเค เดี๋ยวจะขับลูกสาวไปไว้ที่บ้านก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เอาบุญมาฝากกันค่ะอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ